LivingIn วันนี้อาคิก็มาทดลองอยู่คอนโดใหม่ที่ไลฟ์พหลลาดพร้าวค่ะ ตามมาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ห้องที่วันนี้จะมาลองใช้ชีวิตชิลๆนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบ Vertiplex ค่ะ ก็จะให้ feeling เหมือนอยู่บ้านมากๆเลย ห้องนี้นะคะ เพดานสูง สี่จุดสี่ เมตร แล้วก็ได้กระจกข้างนอกเต็มบานด้วยค่ะ ก็จะให้ feeling ที่โปร่งโล่งสบายมากค่ะ ห้องครัวนะคะ เราก็จะได้ห้องครัวแบบเปิดค่ะ ซึ่งก็อยู่บริเวณหน้าห้องแบบนี้นะคะ แต่ว่าใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ก็สามารถกั้นประตูตรงนี้นะคะ ก็ทำเป็นครัวปิดได้เลยค่ะ ก็จะเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะได้สุขภัณฑ์ทั้งหมดตามนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจกเนี่ยบานใหญ่มากๆ เหมาะสำหรับแบบแต่งหน้าหรือว่าจะถ่ายคอนเทนต์ในนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถเข้าออกได้สองทางค่ะ ก็จะเข้าออกได้จากส่วนกลางของห้อง แล้วก็จากห้องนอนเล็กด้านล่างค่ะ ห้อง Type Vertiplex นี้นะคะ ก็จะได้ห้องนอนสองห้องด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนด้านบน แล้วก็ห้องนอนด้านล่างค่ะ ซึ่งตอนนี้คิก็อยู่ที่ห้องนอนด้านล่างนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องแนวยาวแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถจัดวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าตู้เก็บกระเป๋าแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยชอบแต่งตัวนะคะ ก็สามารถติดกระจกเหมือนห้องตัวอย่างแบบนี้นะคะ สามารถเช็คลุคเราก่อนที่จะออกจากห้องได้ค่ะ พื้นที่ด้านบนนะคะ ก็ใหญ่เกือบพื้นที่ด้านล่างเลยค่ะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราจะเจอมุมแบบนี้ ซึ่งห้องตัวอย่างเขาก็ทำเป็นตู้เก็บของแล้วก็โต๊ะทำงานนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยชอบแบบเล่นเกมก็จะเป็นห้องเกมห้องทำงานได้หมดเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นอาคิโกะนะคะ ก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าเยอะมากๆ มาที่ห้องนอนด้านบนบ้างค่ะ ห้องนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะ ก็สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุต แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะมองออกไปเนี่ยก็จะได้วิวด้านนอกด้วย แล้วก็มองออกไปก็จะเห็น living room ด้านล่างด้วยค่ะ ก็ให้ความ private มากๆ ก็ชอบห้องนี้มากเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกแบบวิวๆนิดนึงก็สามารถหาผ้าม่านมากันได้เหมือนกันนะคะ ได้มาทดลองอยู่ในห้องนี้แล้วนะคะ คิดว่าห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคู่รักหรือว่าครอบครัว สองสาม คนได้สบายๆเลยค่ะ เพราะว่ามี สอง ห้องนอน ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็สะดวกสบายลงตัวมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูสวนกลางกันดีกว่าค่ะ Facility ที่นี่นะคะ เขาก็จัดมาให้แบบเต็มเลยค่ะ ถ้าเราเดินทางมาด้วย บี ที เอส นะคะ ก็จะได้เดินผ่านกับ Green Pavilion ซึ่งเป็นสวนที่เขาจัด landscape มาแบบแนวยาวแบบนี้เลยค่ะ มาที่ล็อบบี้นะคะ ก็จะได้เห็นแผ่น Chanel Marble แผ่นใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ส่วนล็อบบี้เขาก็จัดเป็น สอง โซนด้วยกันคือ Cozy Lounge แล้วก็ Privilege Lounge ค่ะ ที่ก็เชื่อมต่อกับสวน Semi Outdoor สามารถมองเห็นสวนสีเขียวๆแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วชั้นบนของอาคารก็ยังมีส่วนกลางอีกหลายฟังก์ชัน Exclusive Sky Club พื้นที่รับวิวจากมุมสูง เสมือนนั่งอยู่ใน Sky Lounge และวิวแบบพาโนรามา The Cloud Social Club พื้นที่สำหรับการทำงานในทุกรูปแบบ เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ Multicultural ทั้งการซูมแบบเดี่ยว การประชุมแบบกลุ่ม พร้อมรับ City View แบบ สามร้อยหกสิบ องศา Sky Pool Pavilion สระว่ายน้ำความยาวกว่า สามสิบ เมตร แบบทั้ง Indoor และ Outdoor ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมมุมจากุซี่สำหรับผ่อนคลาย และ daybed ปลายสระที่นอนรับวิวสวยแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ห้อง Active Atrium หรือ Sky Fitness ที่นี่แยกฟังก์ชันเหมือนที่ยิมและอุปกรณ์เยอะมากๆเลย โซนออกกำลังกายบน rooftop บนความสูงกว่า สี่สิบ ชั้นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแยกโซน cardio weight training และ Private Gym The Park Rooftop สวน Rooftop ขนาดใหญ่ พร้อมพื้นที่นั่งชมวิวสวน เจ็ดร้อย ไร่ และวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แบบเล่นระดับเพื่อการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบที่สุด อ้อและที่ประทับใจอีกอย่างของที่นี่นะคะ ก็คือระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เข้าโครงการนะคะ ก็ต้องแลกบัตรก่อน จะเข้าอาคารเนี่ยก็ต้องสแกนหน้านะคะ แล้วก็ทุกห้องเนี่ยก็จะเป็น digital door lock ด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ และนี่คือไลฟ์พหลลาดพร้าวที่อากิโกมา LivingIn ทดลองใช้ชีวิตในวันนี้ค่ะ location คือดีมาก ติดถนนพหลโยธิน เดินเท้าสะดวกใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานี ห้า แยกลาดพร้าว และ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธิน อยู่ใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวมาก ๆ เดินมาชิลๆได้เลยค่ะ ที่สำคัญเป็นโครงการแบรนด์ไลฟ์ที่ยูนิตน้อยมาก ๆ เพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ยูนิตเท่านั้นค่ะ เมื่อเทียบกับส่วนกลางที่ให้มาแล้วนะคะ ก็คือมีใช้เหลือ ๆ เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจคอนโดพร้อมอยู่ใกล้รถไฟฟ้า แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็สามารถแวะมาดูกันได้นะคะ หนึ่ง ห้องนอน สามสิบห้า ตารางเมตร พร้อมอยู่ เริ่มต้น ห้าจุดสองเก้า ล้านบาท และ สอง ห้องนอนมีทั้งแบบ Simplex และ Vertiplex เริ่มต้น แปดจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คิโกะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วรอบหน้าคิโกะจะไป LivingIn ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย